โอ้ โอ้
เนี่ยแม่งซาวแพ็กแม่งก็เป็นคนทำแม่งก็มีคนเอามาใส่ ใส่บ้างแป๊บนึง
โอ้
ขออนุญาตใส่ครับหาเพลงโหลดเพลงแบบ
จัดไป
<laughs> เออ
โย
โอ้
โอ้
<laughs>
โอ้ แม่งมาหมดเลยชิบหาย
เพลงเขาดีไปเลย โอ้โห
น่ากลัวมากเลย
เออ
เอ้ย
เอาจบแล้วเหรอ
อ่า
โอ้เลยวะ
เหี้ยกระโดด
เจอกระเด้าเข้าไป
มีอะไรต่อมีอะไรต่อครับ
เออ
เออ
โอ้ โอ้ โย โอ้เย่
ดูวุ่นวายดีเนาะโอ้หมายรอด โอ้
เอ้ยเชี่ยแล้วนะ
เอาคนเปิดเพลง คนเปิดเพลง
เนาะ
เออ
ติดอะไร
คนเปิดเพลงไม่เปิดต่อเพลงหมดจะหมดครั้งแล้วเฮ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บกูหาเพลงกูกำลังหาเพลงที่จะมาใส่อยู่แป๊บนึง
เออ
จัดไป
เอาอะไรดีเอาอันนี้ไปก่อนแล้ว โอ้
โอ้ ไหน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 กันไหนกันไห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 น
สั่งไฟมาเอาตีติ๊กติ๊กติ๊กตา ในในกันในในในกันในกันใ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 นกันในในในกันในกันในในโตจะตาสั่งไฟมาเอาตีติ๊กติ๊ก
นี่แหละ ตานี่แต่ก็ตีตีเตอ
ตา เออ
เฮ้ย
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 บาร์ยูเซเซเซบานาโปเตโตบานาโปเตโต โปเตโตบานาโปเตโต
โอเคพวกเตรียม
โปเตโต
ตัวดังก็ได้เลย